เอ้ยเด็กน้อย ความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอย
น้อยความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียนจงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทนเกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย
ไม่ไม่ได้ด่าไอ้ออนนะที่ว่า
ความรู้เรา
คนอยู่ ต้องทำกันเพราะไอ้ออน
ยังด้อย
เพราะไอ้ออนออนออนที่
เร่งศึกษาเมื่อเติบใหญ่เราจะได้
ยายพวก ลูกหลานเขาอะนะ
มีวิชา
แม่ครัวไปหยิบน้ำที่หมอจิตเขามาช่วย
เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน
กินมันว่า
ได้ประโยชน์หลายสถาน
ฝายแทนที่เออจะเลี้ยงแม่ครัวเขาหยิบไม่ออกเขา
ต้องปล่อยให้
เพราะการ
มาช่วย
ทำกันเองให้ตาย
เรียน
แดกกันแล้วก็
จงพากเพียร
ชามก็ไปสวนไปกองให้เขาล้างเดี๋ยวกิน
ไป เถิด จะเกิดผล
เดี๋ยวกินกัน
ถึงลำบาก
บอกว่าถ้าเขาไม่ติดป้าออนก็ไม่มีใครไปช่วยหรอก
ตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอย
วีเจ็ดเขาจะต้องเอาใจแม่
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เจ้ายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยขอบคุณครับ